ช่อง Krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .สี่ เลยนะครับ Incredible English สี่
มาเรียนกันต่อหน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ หนังสือนะครับ Flash On English นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ นะครับ ที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ ที่เขียนหน้าปกไว้ว่า Student Book นะครับ ไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หรือไม่ใช่ Workbook นั่นเองนะครับ ข้อที่ ห้า ครับผมเขาบอกว่า now write the nationality adjective in the correct column นะครับ now แปลว่าตอนนี้ write แปลว่าเขียน the nationality adjective แปลว่าคำคุณศัพท์ที่ทำหน้าที่บอกสัญชาตินะครับ in ใน the correct column ในคอลัมน์ที่ถูกต้อง นั่นก็คือหัวคอลัมน์นะครับ ก็บอกว่าสัญชาติที่ลงท้ายด้วย an หรือ ian นะครับผมก็ให้นักเรียนเขียนลงไปว่าสัญชาติอะไรบ้าง แล้วก็สัญชาติที่ลงท้ายด้วย ish นะครับ แล้วก็สัญชาติที่ลงด้วย esh แล้วก็ other ก็คืออื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้ตรงกับ สาม ประการนี้ ตัวอย่างก็คืออเมริกานะครับ ก็จะลงท้ายด้วย ian นะครับ ด้วย an นะครับนะก็เป็น American นะครับ ด้วย an ประเทศที่ลงท้ายด้วย an หรือ ian ก็มีออสเตรเลียนะครับ เป็น Australian นะครับนะออสเตรเลียนะครับ ไม่ใช่ Australian ออสเตรเลียนะครับ ตัดอ่าตัว N ออกก่อนนะครับ นี่คือชื่อประเทศก่อนนะครับนะ แล้วก็ต่อมาด้วย ชื่อสัญชาตินะครับนะ Australian เบลเยียมนะครับก็ Belgian นะครับ Belgian นะครับโครเอเชียนะครับโครเอเชียนะครับก็เป็น Croatian นะครับบราซิลนะครับก็เป็น Brazilian นะครับเยอรมนีก็เป็น German เฉยๆนะครับเยอรมันลงท้ายด้วย an เฉยๆนะครับแคนาดานะครับก็เป็น Canadian นะครับอิตาลีนะครับก็เป็นอิตาเลียนโคลัมเบียนะครับก็เป็น Colombian ส่วนลงท้ายด้วย I dash นะครับจากประเทศบริเตนคือประเทศอังกฤษนะครับนะหมู่เกาะบริเตนก็เป็น British Turkey นะครับตุรกีก็เป็น Turkish สกอตแลนด์นะครับเป็น Scottish สเปนนะครับไม่ใช่เป็น Spanish นะครับนะต้องอ่านว่า Spanish นะครับสปาสปา Spanish นะครับไอร์แลนด์นะครับก็เป็น Irish นะครับฟินแลนด์ก็เป็น Finnish นะครับเติมตัว N เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับนะสำหรับประเทศฟินแลนด์นะครับนะวิธีจำส่วนประเทศ China นะครับก็เป็น Chinese นะครับ Japan เป็น Japanese นะครับโปรตุเกสเป็น Portuguese นะครับส่วนคำอื่นๆก็เช่นประเทศกรีซนะครับก็จะเป็นกรีกนะครับอันนี้คือประชาชนนะครับประชากรอันนี้ประเทศนะครับหรือว่าอันนี้เป็นสัญชาติหรือเป็นภาษานะครับ ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ add these countries นะครับให้เพิ่มประเทศเหล่านี้นะครับนะ these countries to the chart ลงไปในชาร์ต in exercise five ในแบบฝึกหัดที่ ห้า เมื่อกี้นะครับ with the corresponding nationality นะครับ corresponding nationality ก็คือสัญชาติที่เหมาะกันนะครับที่เข้ากันได้นะครับนะ corresponding nationality ที่เข้ากันได้กับประเทศนั้นๆนะครับ nationality adjective นะครับก็คือทำหน้าที่เป็นสัญชาตินี่คือเป็นคำคุณศัพท์นะครับนะ Then listen and check your answer แล้วก็ให้ฟังแล้วก็ตอบนะครับอ่าแล้วก็ตรวจสอบคำตอบของคุณนะครับ คุณครูไม่ได้แนบคลิปเสียงไว้ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเขาก็ให้มาแล้วนะครับ ผมว่าประเทศสวีเดนนะครับนะ เปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Swedish นอร์เวย์ก็เป็น Norwegian นะครับ รัสเซียก็เป็น Russian นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็น Swiss เฉยๆนะครับนะฮอลแลนด์ก็เป็นดัชนะครับ ประเทศเยอรมันนะครับนะเยอรมนีนะครับ นอกจากจะเป็น German แล้วนะครับนะ เมื่อก่อนเขาจะเรียกเขาจะเรียกว่า Deutsch นะครับนะ Deutsch แต่ถ้าฮอลแลนด์นี่ก็เรียกดัชนะครับ โปแลนด์นะครับก็เป็น Polish นะครับ Czech Republic นะครับก็เป็นเช็กสโลวาเกียนะครับก็เป็น Slovakian นะครับ Slovakian โรมาเนียนะครับก็เป็น Romanian นะครับ แล้วก็ประเทศมอลตานะครับ ก็จะเป็น Maltese นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับผมให้ complete these sentences with the correct อ่า sentences นะครับก็คือทำประโยคเหล่านี้นะครับ ให้เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ with ด้วย the correct nationality นะครับ ก็คือเป็นสัญชาตินะครับที่ถูกต้องนั่นเองนะครับนะ I am from นะครับผมฉันมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับนะดังนั้นคำที่เป็นสัญชาตินะครับของญี่ปุ่นก็จะใช้คำว่า Japanese นะครับนะดังนั้นตรงนี้นะครับคุณครูลบคำตอบนะครับ เพื่อต้องการที่ให้นักเรียนเข้ามาฟังนะครับนะจะได้เข้าใจนะครับนะว่าจะตอบว่าอย่างไรนะครับ She and I นะครับนะ are from France นะครับ She และ I มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ดังนั้นต้อง we are French นะครับ ตรงนี้ให้ตอบ French F R E N C H นะครับนะเผื่อว่านักเรียนบางคนเขียนไม่ถูก ข้อสามนะครับ Schumacher is from Germany นะครับ Schumacher มาจากประเทศเยอรมัน ดังนั้น he is German นะครับ ตรงนี้เป็น German G I G E R ไม่มี A นะครับ G E R M A N นะครับ German Melina is from Greece นะครับเมลามาจากประเทศกรีซนะครับ อันนี้เป็นประเทศแต่ถ้าเป็นคนกรีกนะครับ ให้ใช้ G R E E K นะครับ G R E E K Greek นะครับตรงนี้ตอบ G R E E K นะครับ Peter and Ber and Bertha Bertha นะครับ Peter and Bertha are from Holland นะครับ มาจากประเทศฮอลแลนด์ ดังนั้น they are นะครับ ตรงนี้ให้ตอบ Dutch นะครับ D U T C H นะครับนะ D U T C H นะครับ D U T C H นะครับ ข้อที่ห้านะครับนะ Dutch ข้อที่หกครับผม uh, Celtic and Rangers นะครับ are from Scotland นะครับ ดังดังนั้นนะครับ they are Scottish นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ว่า Scottish S C O T T I S H นะครับ Scottish นะครับ Pizza is from Italy นะครับ it is Italian นะครับนะ Italian คงเขียนถูกนะครับนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ Fish and chips are from Britain นะครับอ่าทั้งปลาแล้วก็มันฝรั่งนะครับนะ เป็นชิ้นๆนะครับนะ มาจากประเทศอังกฤษนะครับ ดังนั้น they're British นะครับ B R I T I S H นะครับ British เหมือนที่คุณครูได้แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับถ้าตรงไหนที่สามารถลบคำตอบได้นะครับ คุณครูจะนำมาเฉลยให้สดๆนะครับทำวิธีนี้ก็เพื่อที่ต้องการให้นักเรียนได้ฟังทุกๆประโยคนะครับ จะได้รู้ว่าตอบอะไรและก็ฟังคลิปคุณครูเขียนลงไปนะครับ เพราะถ้าไม่ลบนะครับนะบางครั้งนั้นนักเรียนหยุดคลิปแล้วก็ลอกตาม โดยที่ไม่ได้ฟังนะครับนะว่าแปลว่าอะไรบ้าง แล้วก็หลักไวยากรณ์เป็นอย่างไรก็จะไม่ได้ความรู้ นี่คือเทคนิคของคุณครูนะครับ จบหน้าที่ สิบเอ็ด นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.